เล่าเรื่องผีผีตอน สมิงสาว จากปลายปากกาของหยกสีชมพูผ่านการเล่าโดยเล่าเรื่องผีผี สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามผ่านช่องเล่าเรื่องผีผี ที่นำเอาเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณอาถรรพ์ความลี้ลับต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง ในแนว เสียง เรามาติดตามนางเสือภาคสอง หลังจากมะปรางทนเห็นผู้เป็นพ่อถูกทรมานไม่ไหว เธอจึงเข้าไปช่วยผู้เป็นพ่อแต่ก็ถูกหมอผีเขมรจับเธอ นำไปทำพิธีล้างอาถรรพ์แห่งป่า จนมะปรางกลายเป็นเสือเต็มตัว แล้วจึงได้ ทำร้ายหมอผี ถึงกับเสียชีวิต แล้วมะปรางในร่างเสือก็หายเข้าไปในป่าธงรบออกตามหามะปราง ก็ไม่พบ ถึงแม้จะได้กิจเงินมาก็ไม่สามารถช่วยเหลือมะปรางได้ เพราะมะปราง ในคืนที่ ไปช่วยพ่อเธอมีอายุครบ20 ปีพอดี วิญญาณเสือที่สิงอยู่ในร่างของมะปรางบำเพ็ญบารมีครบ20 ปี จนร่างกายเป็นเสือสมิง ดุร้ายไม่มีอาวุธใดๆมาทำร้ายและทำกับเสือตัวนี้ได้ มีเพียงสิ่งเดียวที่จะเป็นคู่ปรับกับเสือสมิงตัวนี้ นั่นก็คือกิจเงินเหล็กไหล ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ยังไม่แน่ใจว่าจะหยุดความโหดร้ายของเสือสมิงตัวนี้ได้ เมื่อธงรบได้ลาออกจากราชการ ก็ได้ออกติดตามหามะปรางในร่างเสือ เวลาผ่านไป1 ปีเต็มๆไม่พบแม้แต่ร่องรอย วันหนึ่งจึงได้พบกับพระธุดงค์รูปเดิมที่พบในป่าเมื่อปีที่แล้ว จึงได้ขอติดตามพระธุดงค์ ไปตามที่ต่างๆเวลาผ่านไป1 ปี ธงรบก็ขอเป็นศิษย์และออกบวชตามพระอาจารย์ธุดงค์ไปทุกแห่ง วันหนึ่งได้ธุดงค์ผ่านหมู่บ้าน กลางป่าแห่งหนึ่งทางภาคเหนือที่ติดกับพรมแดน มีแม่น้ำสารวินเป็นเขตแดน เช้าวันนั้น ชาวบ้านกะเหรี่ยงที่นับถือพุทธก็มาทำอาหารถวาย กับพระธุดงค์ และก็ได้ถามพระธงรบว่าท่านจะไปแห่งใด ในป่าแห่งนี้อันตรายได้ยินพรานในหมู่บ้าน ว่าเคยเห็นเสือตัวหนึ่งดุร้ายเอามากๆเอาชีวิตพรานป่าไปแล้วหลายคน คนที่รอดออกมาได้คนหนึ่งเล่าว่า เสือตัวนี้เป็นเสือสมิง สามารถแปลงร่างเป็นอะไรก็ได้ แถมยังไม่มีอาวุธใดๆทำร้ายเสือตัวนี้ได้ ถ้าท่านจะเข้าป่าไประวังอันตราย ชาวบ้านมาเล่าให้พระธงรบฟัง ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ติดกับอำเภอท่าสองยาง เป็นหมู่บ้านเล็กๆ สมัยนั้นการเดินทางมีอยู่สองเส้นทาง ทางน้ำและทางบก ส่วนทางน้ำจะใช้แม่น้ำสารวินเป็นสายหลัก ส่วนทางบกก็จะเป็นป่าเขา เดินทางลำบาก พระธงรบตั้งใจจะผ่านป่าแห่งนี้จึงเดินทางด้วยทางบก และก็จะแวะพักที่สำนักสงฆ์ พระธงรบกะว่าจะพักสักวันสองวันแล้วก็จะเดินทางต่อ พรานพระแด่เป็นพรานชาวกะเหรี่ยง ที่เก่งเรื่องล่าสัตว์แถมยังมีวิชาอาคมที่ว่าเก่งเลยก็ว่าได้ วันหนึ่งมีกลุ่มพ่อค้าหาของป่ามาหาแก เพื่อที่ต้องการจะว่าจ้างแกเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ ก็มาด้วยกัน5 คน มีอาวุธครบมือพร้อมที่จะล่าสัตว์ จึงมาหาพรานพระแด่เพื่อเป็นผู้นำทาง พรานพระแด่เห็นว่าเย็นแล้วจึงบอกว่าพักที่บ้านของแกก่อนพรุ่งนี้ค่อยเดินทาง และพรานพระแด่ก็จะได้เตรียมสิ่งของที่จะไปทำพิธีเซ่นไหว้ผีป่าผีเขาตามความเชื่อของเผ่ากะเหรี่ยง ส่วนใหญ่ถ้าได้ฝิ่นก็ยิ่งดีเลยทีเดียว แต่ตอนนี้หายากหน่อย แต่ก็พอหลงเหลืออยู่บ้าง ไม่ยากสำหรับพรานพระแด่ ในเย็นวันนั้นแกก็ให้ลูกชายวัย10 ขวบ ให้ไปตามนายจอทูที่เป็นลูกน้องของแกมาหา ลูกชายก็ไปตามนายจอทูมาพบ นายจอทูมาพบผู้เป็นนายจึงรู้ว่าจะได้เข้าป่ากับพราน แกก็รีบกลับบ้านเพื่อไปเตรียมสิ่งของเตรียมตัวที่จะเข้าป่า พอรุ่งเช้ากลุ่มนักล่าก็ออกเดินทางสู่เป้าหมายหลักนั่นก็คือ เขตพื้นที่ต่อ ตะเข็บชายแดนเพื่อนบ้าน พอมาถึงลำน้ำสารวิน ก็มีเรือที่จะรับไปส่งอีกฟากหนึ่ง แล้วเดินทางมาสักพัก ก็มีรอยเท้าสัตว์มากมาย จึงได้หยุดพักณที่แห่งนั้น เพื่อเตรียมที่จะทำห้างไว้ดักยิงสัตว์ จึงแบ่งเป็น2จุด จุดแรกพรานพระแด่ อีกจุดหนึ่งให้จอทู เป็นผู้คุมดูแล พรานพระแดกก็บอกว่าเราจะอยู่นี่สักวันสองวันแล้วก็ ถ้าโชคดีคงจะได้สัตว์ใหญ่กันบ้าง หลังจากนั้นทำห้างเสร็จพรานพระแดกก็ให้นักล่าขึ้นไปนั่ง บนที่ห้าง ที่จะรอดักยิงสัตว์ที่มากินผลไม้ และตรงนั้นก็ทำห้างยิงสัตว์ เป็นป่าโป่ง มีน้ำโป่ง เพราะกลางวันเห็นรอยเท้าสัตว์เต็มไปหมด มีสัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก มากมาย หลังพระอาทิตย์ลับฟ้าความมืด ก็เข้ามาแทนจึงทำให้กลุ่มล่าสัตว์แฝงตัวอยู่กับความมืดในคืนแรกที่บนนั่งห้าง สัตว์ตัวแรกที่มาสังเวยให้กับพรานล่าเนื้อนั่นก็คือเก้งตัวใหญ่เลยทีเดียว คืนแรกก็ได้เก้งไปแล้ว หนึ่งตัวเชื่อว่าสัตว์มากมายเหล่านี้ น่าจะมีมากกว่านี้อีก ทางฝ่ายของนายจอทูก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันได้เก้งเหมือนกันแต่ไม่ใหญ่เท่ากับ ของพรานพระแดกแต่ก็ถือว่าคุ้มกับการเดินทาง ทางพรานพระแดกบอกกับกลุ่มล่าสัตว์ว่าเราจะรอตรงจุดนี้ อีกสักคืนนะ หลังจากไม่เห็นสัตว์ที่ต้องการตามเป้าหมายของนักล่าที่แท้จริงนั้นก็คือเสือโคร่งนั่นเอง พอวันใหม่เริ่มเห็นขอบฟ้าสีทองของพระอาทิตย์ทุกคนก็ลงจากห้าง เพื่อที่จะต้องไปเก็บเก้งตัวใหญ่ ที่รอการชำแหละเนื้อไว้เป็นเสบียงในการเดินป่าล่าสัตว์ต่อไป ส่วนพรานพระแดก็ออกแกะรอยสัตว์ ที่ต้องการนั่นก็จริงอย่างที่หมายปอง รอยเสือโคร่ง ขนาดใหญ่ ปรากฏให้เห็นว่าเสือตัวนี้มีขนาดใหญ่ไม่น้อยเลยทีเดียว จึงกลับมาเตรียมทำห้างให้สูงขึ้นไปอีกหน่อยเพื่อป้องกันอันตรายเสือที่มีขนาดใหญ่ วันนั้นกลุ่มล่าเนื้อก็วนเวียนกับการทำห้างอีกครั้ง และแล้วในคืนที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงคืนนี้อากาศหนาวเย็นกว่าคืนที่ผ่านมา ยิ่งอยู่บนห้าง ทำด้วยต้นไม้ใหญ่ๆเพราะมันสูงกว่าเดิม คืนนี้เดือนสว่างกว่าที่ผ่านมาก็จริง เพราะเป็นคืนเดือนแรมขึ้น15 ค่ำนั่นเอง แสงเดือนจึงสว่าง เป็นปกติ สิ่งที่พรานพระแด่รอคอยว่าจะได้เห็นเสือ ก็เลือนหายไม่มีวี่แวว เวลาผ่าน เลยเที่ยงคืนไปแล้ว ทำให้ทุกคนกระสับกระสน นักล่าบางคน ก็หลับ คนที่กังวล ก็คือพรานผาแด่ ว่ามันแปลกไม่เห็นสัตว์เล็กสัตว์น้อยออกมาหากินเลยในคืนนี้ ตามปกติสัตว์พวกนี้จะต้องมากินน้ำโป่ง และผลไม้กัน นั่งคนคิดไป เวลาก็เข้ายามสาม แล้วพรานผาแด่ก็คิดว่าคืนนี้คงไม่มีสัตว์ลงมากินน้ำแล้ว นั้นก็ของีบสักหน่อย แล้วแกก็ได้ยินเสียงเหยียบใบไม้แห้งดังมาเข้าหูพราน จึงส่งสายตาไปตามเสียงนั้น เสือลายพาดกรตัวใหญ่เลยทีเดียว เดินก้าวเข้ามาที่แหล่งน้ำ พอได้ที เหมาะ กับระยะของกระสุนปืนพรานผาแด่ ก็ลั่นเปี้ยงเสียงปืนเงียบ เสือลายตัวนั้นยังเดินได้อย่างสบายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นักล่าที่หลับเมื่อได้ยินเสียงปืนของพรานผาแด่ก็ตื่นขึ้นมา แล้วเห็นเสือตัวใหญ่เดินวนเวียนไปมา ทันใดนั้นเสียงปืน ก็ดังขึ้นพร้อมกัน โดยที่ไม่ได้นัดหมายเสียงดังออกจากลำกล้องเหล็กดังเปี้ยงเปี้ยง พร้อมกันถึง4 นัดลูกตะกั่วไม่ระคายผิวเสือตัวนี้เลยแม้แต่นิดเดียว เรามาติดตาม สมิงสาว กัน ว่า ตอนต่อไปอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อเสือสมิงปรากฏตัวเหล่าในพรานจะทำอย่างไร มาติดตามกันในตอน ต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ในการที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่าผีๆช่วยกดติดตามช่องกันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดลูกกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ชมคลิป ก่อนใครสำหรับคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ